คลังเศรษฐกิจ คนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลังเศรษฐกิจ คนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ วันนี้ดิฉันอาจารย์ดอกเตอร์ดวงดาวมหากิจสิริทำหน้าที่ดำเนินรายการ สำหรับหัวข้อในวันนี้คือ นวัตกรรมที่จำเป็นสำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจประเทศในโลกหลังโควิดค่ะ ท่านผู้ฟังหลายท่านอาจเคยได้ยินคำว่า นวัตกรรมอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะเมื่อมีการพูดถึงแนวนโยบายที่รัฐบาลใช้ในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ไม่ว่าจะเป็น Thailand สี่จุดศูนย์ หรือยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นรูปแบบการพัฒนาโดยใช้นวัตกรรมเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการเจริญเติบโตที่มั่นคง มั่นคง และยั่งยืน โดยเฉพาะเป้าหมายการก้าวไปสู่การเป็นประเทศรายได้สูงในปี สองพันสามสิบเจ็ด โดยเราอยากได้โมเดลการเจริญเติบโตแบบประเทศญี่ปุ่น เกาหลีใต้ แล้วก็สิงคโปร์เป็นต้นนะคะ ประเทศเหล่านี้ขึ้นชื่อเรื่องนวัตกรรม แล้วก็มีความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี และเป็นประเทศรายได้สูง ทีนี้จะขอเริ่มด้วยการพูดถึงตัวชี้วัดด้านนวัตกรรมก่อนเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เห็นภาพว่าไทยมีการทำนวัตกรรมมากน้อยแค่ไหน ซึ่งผลการจัดอันดับดัชนีนวัตกรรมโลกประจำปี สองห้าหกสี่ โดยดัชนีนี้มีชื่อเรียกว่า Global Innovation Index ซึ่งมีการจัดทำโดยองค์การทรัพย์สินทางปัญญาแห่งโลกหรือว่า ไวโป เป็นการจัดอันดับความสามารถทางด้านนวัตกรรมของประเทศต่างๆทั่วโลก ไทยอยู่อันดับที่ สี่สิบสาม นะคะ จากทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ประเทศ ปรับตัวดีขึ้น หนึ่ง อันดับจากปีก่อนหน้า ซึ่งหากเทียบในเฉพาะภูมิภาคอาเซียนเนี่ย ไทยก็จะอยู่ในอันดับที่ สาม เป็นรองจากประเทศสิงคโปร์ ซึ่งอยู่ในอันดับที่ แปด แล้วก็มาเลเซีย ซึ่งอยู่อันดับที่ สามสิบหก ในปี สองห้าหกสี่ นี้ ไทยแซงหน้าเวียดนาม ซึ่งอยู่อันดับที่ สี่สิบสี่ ในขณะที่ปีก่อนหน้านี้ ไทยตามหลังเวียดนามอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวเลขค่าใช้จ่ายด้านการวิจัยและพัฒนากันบ้าง หรือที่เราเรียกว่า Gross Domestic Expenditure on อาร์ แอนด์ ดี ผลการสำรวจโดยสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรือ สอวช ร่วมกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หรือว่า วช นะคะ พบว่ามีมูลค่าการลงทุนในการวิจัยและพัฒนารวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันเจ็ดสิบสอง ล้านบาท หรือคิดเป็นประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในปี สองห้าหกศูนย์ ตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นนะคะ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า โดยที่ไทยได้มีการวางกรอบเป้าหมายการใช้จ่ายด้านการวิจัยและพัฒนาของประเทศอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ให้ได้ภายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ หรือประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทนั่นเองค่ะ ทีนี้เล่าให้ท่านผู้ฟังเห็นภาพไปแล้วว่าไทยมีการทำนวัตกรรมในแง่ของมูลค่าแล้วก็อันดับเนี่ยเทียบกับประเทศอื่นๆอยู่ที่เท่าไหน แต่ท่านผู้ฟังทราบไหมคะว่า นวัตกรรมจริงๆแล้วสำคัญยังไงกับการเจริญเติบโตของผลผลิตหรือที่เรามักเรียกกันว่า productivity แล้วก็นวัตกรรมแบบไหนที่จะช่วยเพิ่มผลผลิต นะคะ บริษัทในไทยมีการทำนวัตกรรมมากน้อยแค่ไหน คือถ้าเรามองใน ระดับจุลภาคมากขึ้น เข้าไปดูในองค์กร เข้าไปดูในธุรกิจไทย มีการลงทุนในการทำวิจัยพัฒนาและ สร้างสรรค์นวัตกรรมมากน้อยแค่ไหนกันนะคะ อะไรคืออุปสรรคสำคัญ แล้วก็ข้อจำกัดในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ และที่สำคัญเราจะมีวิธีกระตุ้นการสร้างนวัตกรรมได้อย่างไรบ้าง วันนี้ดิฉันจะขอหยิบยกงานศึกษาของธนาคารโลกที่มีชื่อว่า The Innovation Imperative for Developing East Asia มาเล่าให้ฟังกันค่ะ รายงานนี้นะคะเป็นการศึกษาการทำนวัตกรรมของประเทศกำลังพัฒนาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกจำนวน สิบ ประเทศนะคะ ประกอบไปด้วย กัมพูชา จีน อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย มองโกเลีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ เวียดนาม และประเทศไทยค่ะ นี้ก็มีการศึกษาว่าถ้าเราเอารายได้ต่อหัวของแต่ละประเทศเนี่ยมาหาความสัมพันธ์กับการลงทุนในการวิจัยและพัฒนาหรือว่า อาร์ แอนด์ ดี เนี่ย เราอยากจะบอกว่าถ้าประเทศมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวอยู่ที่ระดับนี้ เขาควรจะมีการลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ นะคะ เราก็จะพบว่าการลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี จริงของประเทศกำลังพัฒนาเอเชียตะวันออกรวมถึงไทย ยกเว้นเวียดนาม จีน แล้วก็มาเลเซีย อยู่ต่ำอยู่ต่ำกว่าค่าประมาณการ หรือว่าค่าที่ควรจะเป็น นั่นก็หมายความว่าการลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี ยังคงน้อยกว่าศักยภาพของประเทศนะคะ และพอเราเอาข้อมูลที่ดูว่าเมื่อมีเทคโนโลยีเกิดใหม่ แต่ละประเทศเนี่ยมีการใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะนำเทคโนโลยีที่ถูกคิดค้นใหม่ขึ้นมานี้ ไปใช้จริง นะคะ ซึ่งเทคโนโลยีที่ถูกคิดค้นขึ้นมาใหม่เนี่ยจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยี adoption lag ก็คือกว่าจะมีการตระหนักรู้ถึงนวัตกรรมใหม่ๆ ความเข้าใจเกิด อุปสงค์ในการที่อยากจะใช้นวัตกรรมนี้นะคะ ก็จะมี time lag ตรงนี้ เช่นโทรศัพท์ถูกคิดค้นขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะคะ ก็ไม่ใช่ทุกคน เริ่มมามีการใช้โทรศัพท์มือถือทันทีนะคะ ก็มีการ ระยะเวลาในการที่จะสร้างความตระหนักรู้ แล้วก็ทราบถึงคุณประโยชน์ความจำเป็นในการใช้โทรศัพท์มือถือ หรือว่าอินเทอร์เน็ตที่ถูกคิดค้นขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดสาม ก็เช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาดูเทคโนโลยี adoption lag นะคะของสองกลุ่มประเทศ กลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มประเทศ โอ อี ซี ดี นะคะ ก็คือเป็นกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว แล้วก็มาดูกลุ่มประเทศใน East Asia หรือว่าตะวันออกเอเชียของเราเนี่ยที่อยู่ในงานศึกษา เราอยากรู้ว่า ไอ้ adoption lag นะคะของ โอ อี ซี ดี กับ East Asia เนี่ยมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน เราก็จะพบว่าความแตกต่างเนี่ย มันน้อยลงนะคะ แปลว่า ในอดีตนะคะ โอ อี ซี ดี อาจจะใช้เวลา ห้า ปีในการนำเทคโนโลยีใหม่มาใช้ ในขณะที่ East Asia อาจจะใช้ระยะเวลาถึง สิบ ปีนะคะ ความต่างก็คือจะอยู่ที่ ห้า ปี แต่ในปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าความถ่างนี้แคบลงนะคะ โอ อี ซี ดี อาจจะใช้ หนึ่ง ปีในการนำเทคโนโลยีใหม่มาใช้ ในขณะที่ East Asia อาจจะใช้แค่ สอง ปีนะคะ ความต่างก็จะอยู่ที่ หนึ่ง ปี อันนี้ฟังดูเหมือนจะดี แต่พอเรามาดูความแตกต่างของการนำไปใช้ในวงกว้างนะคะ อันนี้ก็คือเน้นย้ำว่าการนำไปใช้ในวงกว้าง ระหว่าง โอ อี ซี ดี กับ East Asia ก็จะพบว่าความแตกต่างนี้กลับถ่างมากขึ้นนะคะ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือการแพร่กระจายของเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นระหว่างบริษัทภายในประเทศ เกิดขึ้นช้าเร็วแค่ไหน ธนาคารโลกได้มีการนำข้อมูล การสำรวจ ระดับสถานประกอบการที่มีการถามคำถามในลักษณะเดียวกันใน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ประเทศ มาดูสัดส่วนของบริษัทที่มีการทำนวัตกรรม ซึ่งการทำนวัตกรรมนี้นะคะ รวมถึง การออกแบบผลิตภัณฑ์หรือบริการใหม่ การคิดค้นวิธีหรือกระบวนการผลิตใหม่ การนำเทคโนโลยีที่ได้รับอนุญาตจากบริษัทต่างชาติมาใช้ หรือว่า foreign licensing หรือการลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี ก็จะพบว่าสัดส่วนของธุรกิจ ที่มีการทำนวัตกรรมยังคงอยู่ในระดับที่ต่ำ ซึ่งในกรณีของไทยจากข้อมูลของ ธนาคารโลกที่เรียกว่า Enterprise Survey เนี่ย นะคะ อยู่ในสัดส่วนที่ ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทที่อยู่ในกลุ่มสำรวจที่มีการทำนวัตกรรม เป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดในจำนวน สิบ ประเทศที่ดิฉันกล่าวไว้ในตอนต้น พอมาเทียบดูระหว่างอุตสาหกรรมนะคะ ก็จะพบว่า ภาคการผลิตเนี่ยจะมีการทำนวัตกรรมที่มากกว่าภาคบริการ ซึ่งจริงๆแล้วในอนาคตภาคบริการจะเป็นภาคที่มีความสำคัญมากขึ้นต่อเศรษฐกิจไทย แต่การทำนวัตกรรมในภาคบริการยังคงมีอยู่น้อยมากนะคะ ทีนี้เราลองมาดูว่าในกลุ่มที่มีการทำนวัตกรรม เขาทำนวัตกรรมอะไรบ้าง ซึ่งประเภทของนวัตกรรมเนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็น สี่ ประเภท คือ หนึ่ง การพัฒนาผลิตภัณฑ์ เช่น การออกสินค้าหรือบริการใหม่ อันนี้รวมไปถึงการปรับปรุงสินค้าหรือบริการเดิมอย่างมีนัยสำคัญ นะคะ สอง การปรับปรุงกระบวนการผลิต ซึ่งหมายรวมถึงกระบวนการให้บริการและการขนส่ง สาม การพัฒนาด้านการตลาด เช่น การใช้สื่อสังคมออนไลน์ การใช้ระบบแฟรนไชส์ หรือการใช้การวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Big Data เป็นต้น แล้วก็ สี่ การพัฒนาด้านการจัดการองค์กร เช่น การนำ Six Sigma ระบบ Just in Time ระบบ ที คิว เอ็ม หรือการรับรองคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพัน ไอ เอส โอ หมื่นสี่ มาใช้เป็นต้น ในรายงานนี้นะคะ พบว่าธุรกิจไทยส่วนใหญ่มีการทำนวัตกรรมจริง แต่จะเป็นการทำนวัตกรรมด้านการตลาดมากที่สุด รองลงมาจะเป็นนวัตกรรมด้านกระบวนการ ตามมาด้วยนวัตกรรมด้านการผลิต ผลิตภัณฑ์ใหม่ แล้วก็สุดท้ายคือนวัตกรรมด้านการจัดการองค์กร แต่ว่าหลักจากหลักฐานเชิงประจักษ์นะคะ ที่ดูความสัมพันธ์ระหว่างนวัตกรรมกับผลิตภาพ ซึ่งเป็นที่ชัดเจนว่านวัตกรรมสามารถนำไปสู่ผลิตภาพที่สูงขึ้นจริงในระดับบริษัท แต่ประเภทของนวัตกรรมที่ถูกพบว่าสามารถเพิ่มผลผลิตหรือ productivity ได้มากที่สุด ก็คือนวัตกรรมที่เกี่ยวกับสินค้าใหม่ จะไม่ใช่กิจกรรมนวัตกรรมที่ธุรกิจไทยส่วนใหญ่จะทำ ก็คือจะเป็นนวัตกรรมด้านการตลาดนั่นเอง ทีนี้ลองมาดูอุปสรรคในการทำนวัตกรรมบ้างว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่เป็นอุปสรรคหรือข้อจำกัดต่อการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ อันดับแรกเลยก็คือบริษัทต่างๆมักขาดข้อมูลที่เพียงพอเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ และมีความไม่แน่นอนสูงเกี่ยวกับผลตอบแทนการลงทุนในนวัตกรรมนะคะ ความสามารถด้านนวัตกรรมของบริษัทก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก รวมถึงคุณภาพการจัดการที่มักจะไม่เพียงพอ ประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันอีกก็คือพนักงานของบริษัทมักขาดทักษะที่จำเป็นในการใช้นวัตกรรม รวมไปถึงตัวเลือกในการจัดหาเงินทุนที่จำกัด มักจะเป็นอุปสรรคในการจัดหาเงินทุนให้โครงการสร้างนวัตกรรม แล้วก็นโยบายและสถาบันนวัตกรรมของประเทศอาจจะไม่สอดคล้องกับความสามารถและความต้องการของบริษัท รวมไปถึงสถาบันด้านนวัตกรรมมักให้ความสำคัญกับการสร้างสรรค์มากกว่าการแพร่กระจายแล้วก็การนำมาใช้นะคะ สุดท้ายสถาบันด้านนวัตกรรมมักให้ความสำคัญกับนวัตกรรมด้านการผลิตมากกว่านวัตกรรมด้านบริการ แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันวิจัยแห่งชาติและบริษัทภาคเอกชนยังคงไม่ไม่มีความแน่นแฟ้นที่เพียงพอ เช่นเดียวกับแรงจูงใจในการทำงานร่วมกันระหว่างสถาบันการวิจัยแล้วก็อุตสาหกรรม ทีนี้ ถ้าเราอยากกระตุ้น นวัตกรรม ให้มีการสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้น ทั้งในแง่ของการแพร่กระจาย แล้วก็การสร้างสรรค์เอง ผู้กำหนดนโยบาย ควรจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ในรายงานก็มีเสนอแนะไว้ดังนี้นะคะ หนึ่ง ควรจะมีการปรับเปลี่ยนวัตถุประสงค์ของนโยนโยบายด้านนวัตกรรม เพื่อส่งเสริมการแพร่กระจายและการนำเทคโนโลยีที่มีอยู่มาใช้ ไม่ใช่แค่การสร้างสรรค์เท่านั้น นะคะ สอง ส่งเสริมนวัตกรรมในภาคบริการ ไม่ใช่แค่แพร่ภาคการผลิตเท่านั้น สาม ลงทุนในการเสริมสร้างนวัตกรรม ความสามารถของบริษัท วัตถุประสงค์หลักของนโยบายด้านนวัตกรรมคือการเพิ่มจำนวนบริษัทที่มีส่วนร่วมในนวัตกรรมทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการแพร่กระจาย การนำมาใช้ การสร้างสรรค์ และการเพิ่มสัดส่วนของบริษัทที่เปลี่ยนจากการนำเทคโนโลยีมาใช้ สู่รูปแบบการใช้นวัตกรรมที่ซับซ้อนมากขึ้น นอกจากนี้ นโยบายควรมีการเสริมสร้างปัจจัยที่ส่งเสริมความสำคัญสำหรับการสร้างสรรค์นวัตกรรม ได้แก่ การพัฒนาทักษะของนักเรียนและพนักงานเกี่ยวกับการสร้างนวัตกรรม โดยเฉพาะทักษะพื้นฐานที่แข็งแรง รวมถึงทักษะทางความคิด เทคนิค และอารมณ์ สังคมขั้นสูง รวมไปถึงการเพิ่มเงินทุนสำหรับนวัตกรรม ผ่านการเพิ่มความมั่นคงของตลาดทุน และเครื่องมือทางการเงินที่หลากหลายมากขึ้น เพื่อสนับสนุนนวัตกรรม รวมไปถึงการยกระดับคุณภาพการจัดการ นอกจากนี้การปฏิรูปสถาบันและหน่วยงานด้านนวัตกรรม และเสริมสร้างขีดความสามารถผ่านการเพิ่มความสามารถของสถาบันในการออกแบบและดำเนินด้านนโยบาย นอกจากนี้การปรับปรุงการกำกับดูแลของสถาบันและหน่วยงานด้านนวัตกรรม รวมถึงการประสานงานระหว่างหน่วยงาน และการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันวิจัยและบริษัทต่างๆ รวมถึงแรงจูงใจในการทำงานร่วมกันระหว่างสถาบันการวิจัยและอุตสาหกรรม สรุปแล้ว การพัฒนานวัตกรรมจะมีความสำคัญมากขึ้นในระยะข้างหน้า โดยเฉพาะในโลกยุคหลังโควิดนะคะ เนื่องจากเศรษฐกิจของโลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้น ปัจจัยต่างๆ ไม่เฉพาะโรคระบาดโควิด สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป และการมาหันมาใช้นโยบายที่ปกป้องประเทศมากขึ้นนะคะ โดยประเทศอาจจะเลือกใช้นวัตกรรมประเภทที่เหมาะสมแก่ตนเอง เพื่อช่วยยกระดับรายได้ และบรรเทาผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ขณะเดียวกันภาครัฐก็ควรจะมีการสนับสนุนการทำนวัตกรรมของภาคธุรกิจควบคู่กันไปด้วย โดยเฉพาะนวัตกรรมในด้านการยกระดับการผลิต สนับสนุนการวิจัยพัฒนาเพื่อช่วยยกระดับศักยภาพของประเทศในระยะยาวเพื่อเป้าหมายการบรรลุการสู่การก้าวไปสู่ประเทศที่มีรายได้สูงในปี สองพันสามสิบเจ็ด นั่นเองค่ะท่านผู้ฟัง ท้ายที่สุดนี้นะคะ ก็จะขอฝากหัวใจสำคัญในประเด็นเรื่องของความสำเร็จด้านนว- นวัตกรรม ควรที่จะไม่จำกัดเฉพาะการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ หรือว่าเฉพาะ invention เท่านั้น แต่ควรรวมไปถึงการส่งเสริมให้เกิดการแพร่กระจายและการนำไปใช้ในวงกว้างของเทคโนโลยีและแนวปฏิบัติที่อาจจะมีอยู่แล้ว อาจจะไม่ใช่อะไรใหม่ แต่ว่าการนำไปใช้เป็นสิ่งที่สำคัญ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดการพัฒนาในวิธีการผลิตหรือการดำเนินการของบริษัทที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ ในโลกหลังโควิด เราก็คงจะเห็นนวัตกรรมรูปแบบใหม่ๆมากยิ่งขึ้น และการนำนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้ในธุรกิจในทุกประเทศ ในทุกอุตสาหกรรมมากยิ่งขึ้น วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ